เคล็ดลับการเฮ็ดลูกชิ้นปลาทำเอง สูตรนี้ใช้ได้กับปลาทุกชนิด จะเอาไปใส่ในแกงเขียวหวาน หรือว่าจะเอาไว้ทอดกินเล่น สูตรนี้กรอบเด้งแบบบ่มีสารปรุงแต่งเลยครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับไปเฮ็ดกินกันง่ายๆ สามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับพี่น้อง แต่ก่อนไปเบิ่งคลิปฝากพี่น้องกดติดตาม กดแชร์ และก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกะปอมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูลูกชิ้นปลาครับ และปลาที่ผมใช้มื้อนี้เป็นปลากายครับ แต่ว่าสูตรนี้พี่น้องสามารถใช้ได้กับปลาทุกชนิด บ่ว่าสิเป็นปลานิล ปลาช่อน ปลาสวาย หรือว่าแม้แต่ปลาทะเลชนิดอื่นๆก็เฮ็ดได้คือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้พอดีไปเดินตลาดก็เลยได้ปลาตองกายมาครับ โตนี้ประมาณ 6 กิโลครับพี่น้อง แถวบ้านพี่น้องเนี่ยครับเรียกปลาตองกายคือผมบ่ครับ บางหม่องเนี่ยครับเพิ่นก็จะเรียกปลากายหรือว่าปลาตองกาย แล้วแต่สิพื้นที่ใดก็จะเรียกบ่เหมือนกันครับ หลังจากแล่ฟิลเล่เขาออกมาแล้วเนี่ยครับ เนื้อที่มันติดกระดูกหรือว่าติดก้างอยู่เนี่ยครับ ผมก็จะใช้ช้อนเนี่ยแหละครับ ขวดออก สิเรียกว่าใช้ช้อนขูดออกแบบนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ เนื้อเขาบักหลายเลยครับพี่น้อง โตนี้ใหญ่บ่ใหญ่ประมาณ 6 กิโล 6 กิโลครึ่งครับ ถ้าจำบ่ผิดครับ พี่น้องสังเกตตรงท้องบ่ครับ เขาจะมีเชิงปลากายครับ ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วครับ เมนูนี้ก็แซ่บครับ เป็นพี่น้องเนี่ยครับ ได้ปลาตองกายมาตัวใหญ่ขนาดนี้ พี่น้องสิเฮ็ดเมนูอิหยังครับ เว้าให้กะปอมฟังแหน่ครับ แต่ว่าเมนูเนี่ยครับ ลูกชิ้นปลากายเนี่ยครับ กะปอมบ่เคยเฮ็ดครับ มื้อนี้เป็นครั้งแรกที่สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยครับ เคยใช้ปลาอินทรี ปลาเก๋า หรือว่าปลากระมงมาเฮ็ดลูกชิ้นแล้วครับ แต่ว่าส่วนปลากายเนี่ยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกครับ แต่พี่น้องสามารถใช้สูตรนี้ได้กับปลาทุกชนิดครับ หลังจากขูดเรียบร้อยแล้ว ผมจะเอาไปแช่ช่องฟรีซประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปครับ พี่น้องสามารถใช้ปลาทูสดหรือว่าปลาทูเข่งก็ได้เด้อครับพี่น้อง หรือว่าจะเป็นเนื้อปลานิลก็ได้ครับ แต่พอดีมื้อนี้ได้ปลาทูสดมาครับพี่น้อง ผมก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็สิเอาไปต้มครับ ว่าหลังจากต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะแกะเอาแต่เนื้อเขาครับ หรือว่าพี่น้องหาบ่ได้พี่น้องใช้ปลากระป๋องล้วนๆก็ได้ครับ เนื้อที่เป็นเนื้อปลากระป๋อง อันนี้ก็สะดวกคือกันครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง ผมจะตักไข่ผำไปนำครับ เพื่อจะได้ใส่ในแกงเขียวหวานครับพี่น้อง หรือว่าสามารถเอาไปลวกแล้วก็กินกับข้าวปุ้นก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องอยากได้สูตรคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวกะปอมเฮ็ดคลิปแยกให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับ ตักเอามาแบบนี้ก็จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็สามารถเก็บในกล่องครับ มีพี่น้องถามมาหลายว่าเก็บในกล่องได้จักมื้อครับ บอกเลยว่าเก็บในกล่องได้ประมาณ 4-5 วันเลยครับ ส่วนผักที่ใส่ในแกงเขียวหวานนะครับ ก็จะมีมะเขือพวงครับ แล้วก็ขาดบ่ได้คือโหระพาครับพี่น้อง ผักกินกับขนมจีนนะครับ หรือว่าข้าวปุ้นนะครับ ก็จะมีพวกสะระแหน่ มีถั่ว แล้วก็มีบักเขือครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยครับ เวลากินขนมจีนผักต้องเยอะครับพี่น้อง พี่น้องคิดคือกันบ่ครับ คันกินขนมจีนบ่มีผักเนี่ยครับ บ่แซ่บแน่นอนครับ เพราะว่าเวลากินขนมจีนนะครับ ยิ่งผักเยอะเนี่ยครับ ยิ่งแซ่บเนาะครับเนาะพี่น้อง นะครับพี่น้อง หลังจากเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ผมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดเมนูลูกชิ้นปลาแบบทำเอง กรอบแซ่บเด้งอร่อยแน่นอนครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกผมจะพาพี่น้องมาต้มปลาทูก่อนครับ ผมจะใส่ตะไคร้ทุบแบบนี้ครับ การทุบตะไคร้เนี่ยครับ เพื่อเพิ่มความหอม ให้น้ำมันหอมระเหยออกมาครับ ส่วนหม้อเนี่ยครับจะเติมเกลือลงไปจักหน่อยแล้วเอาสมุนไพรลงไปครับ พอแต่น้ำเดือดใส่ปลาทูลงไปครับ ใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ 7 ถึง 10 นาทีครับ หลังจากนั้นมาเฮ็ดลูกชิ้นกันครับ อันนี้จะเป็นเนื้อปลากายที่เฮาแช่ช่องฟรีซได้ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงครับ การแช่ช่องฟรีซเนี่ยครับ ให้เนื้อเขามันเย็นจัด เวลาปั่นจะบ่ได้เกิดความร้อนครับ เนื้อเขาจะได้เด้งครับ เพราะว่าบางสูตรเพิ่นจะใส่น้ำแข็งลงไปครับ แต่ส่วนสูตรของผมเนี่ยครับ จะเอาเข้าไปใส่ช่องฟรีซเพื่อให้มันเย็นแล้วก็มีน้ำแข็งเกาะจักหน่อยครับ เวลาออกมามันจะเด้งๆครับ จะปรุงรสด้วยเกลือประมาณ 1 ช้อนชาครับพี่น้อง แล้วก็ใส่แป้งมันประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดเนี่ยครับประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยจักหน่อยครับ พริกไทยใส่หรือบ่ใส่ก็ได้เด้อครับ ถ้ามักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่ครับ หลังจากนั้นก็นวดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแบบนี้ครับ โกยขึ้นแล้วก็ฟาดเฮ็ดไปเรื่อยๆ ประมาณ 20-30 เทื่อ หรือว่า 20-30 ครั้งครับ หลังจากนั้นเฮาจะมาต้มลูกชิ้นกันครับ ผมจะตั้งหม้อขึ้นเด้อครับผม ใส่เกลือไปนิดนึงครับพี่น้อง แล้วก็เอาสมุนไพรใส่ลงไปครับ พวกตะไคร้กับใบมะกรูดครับ ต้มไปสักพักหนึ่งให้น้ำมันหอมระเหยออกมาจากตะไคร้ แล้วน้ำเขาก็จะมีกลิ่นหอมเพื่อดับคาวของปลาครับพี่น้อง แล้วเฮาก็จะเอาเนื้อลูกชิ้นเนี่ยแหละครับที่เฮาผสมไว้ลงมาใส่แบบนี้ครับ พี่น้องสามารถปั้นรูปแบบใดก็ได้เด้อครับ แต่ว่ากะปอมเนี่ยครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง อาจจะบ่งามครับ มันเป็นเทื่อแรกครับพี่น้อง นี่แหละครับก็สิได้ลูกชิ้นปลากายเด้งๆกรอบๆแบบนี้เลยครับ บอกเลยว่าสูตรนี้นะครับแซ่บเด้งอร่อยอีหลีครับ คันเด้งกว่านี้ก็หมูเด้งล่ะครับพี่น้อง หมูเด้งอยู่สวนสัตว์ล่ะครับ ตอนต่อไปเนาะครับพี่น้อง เนื้อปลาทูที่เฮาต้มไว้เนี่ยนะครับเป็นโตแบบนี้ ผมก็จะเอามาปอกออกครับ เพราะว่าในระหว่างนี้ผมถ่าให้มันเย็นอยู่ครับ พอแต่เนื้อปลาทูเนี่ยครับเริ่มเย็นแล้วครับพี่น้อง เฮาก็จะแกะออกแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องมักสะดวกอีหลีครับ พี่น้องสามารถใส่ทูน่ากระป๋องมาตำแบบนี้ก็ได้เด้อครับ แต่ว่ามื้อนี้กะปอมลองเอาปลาทูสดมาตำครับพี่น้อง ตำไปตำมาเนื้อเขาละฟูแห้งงามแหมครับพี่น้อง มันเลยเฮ็ดให้น้ำยาเฮาเนี่ยครับข้นแซ่บครับ ปกติแกงเขียวหวานเขาจะบ่ใส่เด้ครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดเป็นแกงเขียวหวานที่เอาไว้กินกับขนมจีน ผมก็เลยต้องใส่ครับ เพราะว่าเวลาราดเนี่ยครับมันจั่งข้นๆครับพี่น้อง ผมจะตั้งหม้อขึ้นแบบนี้ แล้วก็ใส่กะทิลงไปประมาณครึ่งลิตรเด้อครับ และผมจะใส่พริกแกงลงไปประมาณ 1 ทัพพีครับ เป็นพริกแกงเขียวหวาน 1 ทัพพี และก็ใส่พริกแกงแดงหรือว่าพริกแกงขนมจีน 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยครับพี่น้อง แนะนำว่าใส่ไฟกลางเด้อครับ ผมจะใส่แบบนี้นะครับ ตุ๋นไปประมาณ 1 ชั่วโมงครับ และจะเอากะปิเนี่ยแหละครับมาขางไฟหรือว่าเอามาย่างไฟแบบนี้ครับ เพราะว่ามันจั่งสิได้หอมๆครับ จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ และก็เอาเนื้อปลาเนี่ยแหละครับใส่ลงไป ย้ำเด้อครับ ถ้าพี่น้องทำแกงเขียวหวานปลากายซื่อๆแบบบ่แม่นขนมจีน พี่น้องบ่ต้องใส่เนื้อปลาก็ได้เด้อครับ สามารถแกงได้ปกติไปเลยครับ และถ้าพี่น้องมักความมัน พี่น้องสามารถเติมกะทิลงไปอีกนิดนึงได้ครับพี่น้อง และผมจะตามด้วยน้ำต้มปลาเมื่อกี้ครับ ที่เฮาต้มปลาทูไว้ สามารถตักมาใส่ก็ได้ครับ สำหรับพี่น้องที่มักแบบน้ำข้นๆก็สามารถใส่น้ำน้อยๆ แต่ว่าถ้าพี่น้องมักบ่ข้นก็ใส่น้ำหลายๆก็ได้ครับ และผมจะเอาลูกชิ้นปลากายที่เฮาเฮ็ดไว้ครับพี่น้องใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ แล้วค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ ขั้นตอนนี้ใส่ไฟกลางๆไปหาไฟอ่อนๆนะครับ ส่วนมะเขือเนี่ยครับ ก็จะเอามาหั่นแบบนี้ แล้วก็เอาไปล้างในน้ำเกลือนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าล้างด้วยน้ำเกลือเนี่ยครับ มะเขือเนี่ยครับ เขาจะบ่ดำครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันจะค่อยๆเดือดเรื่อยๆครับ ในระหว่างนี้ก็จะมาเด็ดบักเขือพวงครับ หรือว่าบักแข้ง แล้วก็จะเอาใส่ลงไปในแกงแบบนี้เลยครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้ค่อยๆให้มันเดือดเป็นไฟอ่อนๆไปหาไฟกลางๆเด้อครับ และก็ปรุงรสสุดท้ายด้วยน้ำปลาประมาณ 1 ทัพพีก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ จั่งใดครับพี่น้อง สูตรนี้พี่น้องว่าเฮ็ดยากบ่ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องสามารถใส่เลือดก็ได้นะครับ ที่เป็นเลือดหมูนี่แหมครับ ใส่ลงไปตอนท้ายก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับ คนเข้ากันแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะปิดไฟ แล้วจั่งใส่ใบมะกรูดฉีก พร้อมใบโหระพาลงไปตอนท้ายเลยครับพี่น้อง ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ แล้วค่อยๆคนให้เข้ากันเด้อครับ แต่ถ้าพี่น้องอยากเพิ่มสีสัน พี่น้องสามารถใส่พริกชี้ฟ้าซอย หรือจะเป็นพริกจินดาแดงซอย เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนิดนึงก็ได้ครับ เมนูนี้ก็จะตักราดบนขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นแบบนี้เลยครับพี่น้อง หรือว่าจะตักเป็นถ้วยแยกเอามาตักกินค่อยๆกินเรื่อยๆก็ได้ครับ นี่แหละครับ ผักหลายๆแบบนี้บอกเลยว่าเมนูขนมจีนขาดบ่ได้ก็แม่นผักครับ สำหรับพี่น้องมักราดขนมจีนหรือว่าราดข้าวครับพี่น้อง แกงเขียวหวานปลากายเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นผมหรือว่าบ้านผมนะครับ มักกินกับขนมจีนมากกว่าครับ และเมนูนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟให้กรรมการได้ซิมแล้วครับพี่น้อง เบิ่งโลดครับพี่น้อง ยายกัดเข้าไปคำแรกเด้งครับพะนะ ยายบอกว่าเด้งแฮงครับพี่น้อง เด้งกว่านี้ก็หมูเด้งนะครับพี่น้อง พู้นล่ะครับ ตาแซ่บบ่แซ่บก็แจกมินิฮาร์ทคือเก่าครับ ลาวบอกว่าแซ่บแฮงพะนะ จนได้กินเบิ้ลพู้นล่ะครับพี่น้อง นี่แหละครับ สูตรลูกชิ้นทำเอง บอกเลยว่าแซ่บยู้ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจกะปอมแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ และสวัสดีครับ